ถ่ายมาตรงนี้ ครับ วันนี้มาพบกับ 1911 ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ เป็น Colt Competition Series นะครับ เป็นซีรีส์แข่งนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ยิงกันว่าเป็นยังไง แล้วก็แม็กนี่ก็8หรือ7นะพี่8เนาะ แม็กนี่8นัดเดี๋ยวจะใส่นะครับ ก็แนบสนิทลงปลด นะครับปลดก็แข็งแรงหน่อยเพราะว่า สปริง recoil ตรงเนี้ยเป็นสปริงเกรดโรงงานนะครับ ก็เทียบเท่ากับตัวเนี้ยก็จะแข็งแรงเหมือนกัน นอกจากว่าเราไปเจนเป็นตัวแต่งก็จะเบานะครับจะเบานิด โอเคเข้ามานะครับ ถ้าเป็นตัวนั้นก็จะครับตัวนี้เขาก็จะมีความรู้สึกแบบหนักแน่นหน่อยนะครับ หนักแน่นเดี๋ยวดูทีนึง ถ้าผมลองปลดด้วยมือนะครับ การปลดแม็กก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบนะครับ ตึงนิดนึงอ่ะของใหม่ก็จะมีอาการตึงๆหน่อย ตึงเพราะว่าแน่นอนมาใหม่ๆก็จะตึงนะครับ การปลด มาเทียบกับ 1911ดั้ง ตัวนี้ก็แน่นนะครับ ตัวนี้ก็จะออกลื่นนิดนึงแหละเพราะเขาใช้มาระยะหนึ่งนะครับ โอเคครับงั้นมาลองดูนะครับ ตัวนี้ความแตกต่างจาก 1911 ดั้งเดิมมีอะไรบ้างนะครับ ศูนย์เนี่ยไปละศูนย์เป็นศูนย์รวมแสงนะครับด้านหลังเป็น ทรงโบมาก็คือกึ่งยิงเป้าเวลาเล็งเนี่ยสังเกต ถ่ายจากจุดนี้วิ่งมาเนี่ยนะครับก็จะเล็งได้นะครับยิ่งเวลาแสงน้อยก็จะเกิดการรวมแสงนะครับแล้วก็ serration เนี่ย ร่องใหญ่นะครับ serration ร่องเขาใหญ่มากนะครับถ้ามาเทียบกับ ตัวดั้งเดิมนะครับ ลองดูตัวดั้งเดิมก็จะเป็นถี่นิดนึง ตัวนี้ก็จะห่างนะครับแล้วก็ ศูนย์เนี่ยเห็นไหมจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็นกก็จะเป็นนกโป่งนะครับลดน้ำหนักแล้วก็สวยงามนะครับง้างนกแล้ว beaver tail ก็รองรับได้ดีจุดสังเกตนิดนึงคือตัวนี้จะค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงนะครับผิดกับตัวดั้งเดิมหรือว่าตัว government นะครับGold Club โทษทีผิดกับตัว Gold Club ก็จะแข็งนิดนึงนะครับอันนี้ Gold Club Trophy นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 1911 ดั้งเดิม ตัวนี้เขาก็ดีไซน์มาอย่างนี้ครับมันไม่มีเบาไม่มีหนักหรอกครับมันอยู่ที่เขาดีไซน์นะครับส่วน safe ก็มีข้างเดียวนะครับ safe ก็แน่นอนตึงๆเพราะว่าถ้าถามผมตึงเพราะอะไรเนี่ยน่าจะตึงเพราะว่า น้ำมันยังไม่มีนะครับน้ำมันยังไม่มี ยังทื่อๆอยู่นะครับ จะรู้สึกว่ามันแห้งอะครับปืนมันแห้งไกเขาเจาะโป่งนะครับแล้วก็หน้าไกมีการลื่นนะครับ มีการลื่นเจาะโป่งลดน้ำหนัก นะครับ เป็นสปริงไกล็อต สั้นนะครับ แล้วการถอดก็ถอดเหมือนเดิมนะครับถอดตรงนี้ แล้วก็ด้ามเนี่ย มีที่พักหัวแม่มือแต่แล้วแต่คนชอบครับแต่ผมชอบด้ามแบนๆอย่างนี้ไปเลย แบนๆถ้ามันแบนอย่างเงี้ยมันแบนไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องพักนะครับแต่นี้เขา ขายโซนยุโรปด้วยอ่ะงั้นเขาก็จะอ้วนเพื่อให้เต็มมือยุโรปเสร็จแล้วพอเต็มมากเนี่ยหัวแม่มือก็มาพัก แต่ถ้าคนถนัดซ้ายก็อยู่เหมือนนี้ก็อยู่ได้นะครับผมยิงมือซ้ายได้ก็อยู่ได้นะครับแล้วก็ safe อยู่ได้นะครับเดี๋ยวผมลดนกนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับด้ามนี้นะด้ามเป็น G10 นะครับ G10 แต่ใช้สีนะครับ G10 คือเป็นวัสดุผสมนะครับเป็นวัสดุผสมอันนี้เปื้อนหญ้าเปื้อนอะไรส่วนบ่อแม็กก็ธรรมดาไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไร รู้สึกว่าด้านล่างเนี่ยครับ undercut เนี่ย จะเห็นชัดเลยว่าเขาหายไปนะครับถ้าเรามาดูตัวเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวเดิมจะมีเนื้อนะครับให้ดูนะจะมีเนื้อตรงนี้อยู่ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนื้อจะหายไปนะครับเนื้อจะหายตัวนี้จะมีเนื้ออยู่ก็การจับจะทำให้ จับได้สูงขึ้นนะครับเวลาจับเนี่ยมันจะจับได้สูงขึ้นนะครับปุ่มปลดแม็กก็โอเคไม่สูงไม่ต่ำประมาณนี้ นะครับแล้วก็ลำกล้อง5นิ้วนะครับแต่ดูเหมือนสั้นนะครับแต่พอวัดจริงๆอ่ะนะครับ5นิ้วนะครับ แต่ผมมีเครื่องมือวัดละเพราะว่าจริงๆมันเคยมี 4.25 นิ้วมันใกล้ๆกันนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า government model cone นะครับแล้วก็เป็น automatic series 70นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะค้างตารางให้ดูซีรีส์70คือจะไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ แต่ถ้าเราไปดูซีรีส์80น่ะคือสร้างทีหลังจะเป็นอย่างนี้ ซีรีส์80เนี่ยคุณจะเห็นสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับเป็นติ่งตรงเนี้ยติ่งตรงเนี้ยติ่งตรงเนี้ย ติ่งเดี๋ยวผมสองกดให้ดูเนี่ยติ่งตรงเนี้ยครับ เนี่ยเป็นตัวสมอล็อกเข็มนะครับอยู่บริเวณนี้แต่ถ้าเป็นตัวนี้ซีรีส์70เนี่ยก็คือไม่มีตกไม่ลั่นหรอกครับผมก็ตกมาแล้วนะครับผมตกมาประมาณ 1.70 เมตรอ่ะก็ไม่ลั่นเคยตกมาแล้วครับตัวนี้เคยตกมาแล้วไม่ลั่นนะครับปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะลองดึงปลดนะ ก็ได้สปริงการล็อตแข็งดีนะครับเดี๋ยวไปดูตอนยิงดีกว่านะครับส่วนด้านนี้เขียนว่า Competition Series ก็คือทำมาแข่งอ่ะเขาพูดอย่างนั้นนะ เราแปลตามรากศัพท์นะครับเดี๋ยวมาลองครับขอบคุณครับ ลองด้วยลูก MJ นะครับก็คือเป็นลูกจริงที่ชาวบ้านเขาเรียกลูกจริงอะครับนะ สปริงแม็กก็รู้สึกว่าแข็งนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวตัดก่อนแป๊บนึง ครับเมื่อสักพักตัดไปเนี่ยคือหยอดน้ำมันก่อนเพราะว่าปืนเขาเพิ่งออกจากห้างมาเลยครับ แห้งมากเลยครับ เราก็เลยจัดน้ำมันให้สักชุดหนึ่งนะครับแล้วก็สปริงแม็กนี่แข็งนะครับยาเคี่ยวเลยครับ โอเค จะลองด้วย สนามเนี่ยมันมีหลังคามัน ก็จะลองด้วย ซ้าย2นัดขวา2นัดในการยิงช้านะครับ
เขาเล่น 11
โอเคดึงครับ
เฮ้ยแล้วที่หมู
โอเคเข้าไปแล้วจับด้วยมือขวาก่อนนะครับระยะประมาณ10 เมตรนะครับ
แล้วเขาไม่บอกใครเลยนะว่าเล่น11อ่ะโอ้โห
โอ้โหเล็งง่ายมากเลยครับ เซฟหูกันยังครับ
นี่ไงท่านไม่บอกเลยท่านจะเล่น11แล้วอะ
โอเคครับผมครับผม
แต่อ่อนมากเลยนะพี่ลองกด โอ้
ผมแรงมากเลยครับปืนมันรีดมากเลยครับ
โห
ยิงด้วยมือขวานัดที่2ครับ
โว้
กลับมายิงด้วยมือซ้ายนะครับ ยิงด้วยมือซ้าย หลุดมือไปครับยิงมือซ้ายนัดที่2ครับ โอ้โหเสียงรับประกันคุณภาพเลยครับ เสียงแน่นมากเลยครับเสียงแบบ ยืนยันว่าลำกล้องเนี่ยเขารีดและผมยิง10 เมตรนะครับ10 เมตรกว่าๆหน่อยๆแล้ว ไม่ได้เล็งปานีตอะไรมากนะครับดูได้เลยครับว่า อย่างที่เขาบอกเลย competition ก็คือทำมาแข่งอันนี้ยิงเร็วนะครับแต่ถ้าจะยิงแม่นหน่อยนะไปดูนักกีฬาครับอันนี้เรารีวิวการใช้มี FC บางคนถามทำไมพี่ไม่ยิง100 รูมึงจะยิง100 รูทำห่าอะไรกูไม่ใช่นักกีฬาต้องให้นักกีฬาเขายิงแต่เราเนี่ยรีวิวจากการใช้งานจริงที่ผมล้อเล่นนะครับเดี๋ยวจะมาโปรดกันครับผม ถ้าเหนื่อยพี่จะกดเป้า
เอาอยากยิงกันไหนก็ยิงเลย ยิงไปเลย
ไม่ต้องกลัวลูกยิงเลยอยากยิงเราอยากยิงตัวไหนยิงเลย
อยากยิงกันไหนก็ยิง
ยิงมะนาวนะ
กี่นัด ได้ จะคืนนะตบนิดนึงโอเค เดี๋ยวดูนี่หน่อยลูกเข้ามาจะมาถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ๆลูกเนี่ย โอเค ดึงครับดึงหางกันเลยครับ มือคาไกลมือคาไกลมือออก
ร้อนมันไอ้นี่ก่อน
แข็งเหรอ โอเคกดข้างๆอะไรครับ โอเคไปแล้วครับ นับแต่แบงค์อะพี่มือก็มีกำลังอะนะ นับแต่แบงค์อย่างเดียวนะ ครับผม โอ้โหเข้ากลางเลยพี่ ลงล่างครับพี่ ได้นัดแรก ก็ดีพี่เขามือเขาไม่ใช่ใช้กำลังนับแต่แบงค์ พอมายิงปืนแล้วมันก็นิดนึง <laughs> โอเคครับแม่นมากครับนัดแรกเข้าไปกลางเลยครับ
โอ้
ตบนิดเดียวของแข็งของใหม่
โอ้โห
โอเค โอเค เดี๋ยวอะไรพี่ทำอะไร
อ๋อมันคลายเส้นไงครับ
อ๋อขายเส้นนะครับผม ครับผม ลงล่างต่อเต่าครับพี่ ต่อเต่าครับพี่ปืนเขาทำมาแข่งนะพี่
จ้ะ
แต่พี่เล็งต่อเต่าใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเกาะกลุ่มรอบต่อเต่าครับ
นี่ครับผม
โอเคครับ
แน่นมากแน่นมาก
ครับ 5 นิ้ว competition
สวยครับ
ครับโอเคแม่นแม่นมากครับแม่น
แม่นมากแม่นมากเพราะว่ามันมี
แม่นมากครับ ศูนย์นะเล็งง่ายเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมเวียนกันลองครับเพราะปืนเพิ่งเข้าสนามวันแรกเลยครับต้องฉีดน้ำมันอ่ะบางคนบ่นน้ำมันเยอะ โอเคครับ สองนัดตัวไหนได้ไหม เด็กคนตัวสูงก็ต้อง เสียง เอาใหม่ใหม่ โอเคครับ มันมาลงเกาะกลุ่มกลางครับแต่ปืนแมลงอะครับแมลงมากแล้วก็ยังใหม่อยู่ครับผมไกลก็จะมีนิดนึง โอเคครับผม
นี่แหละของเราเองเนี่ยแหละ
ครับผมโอเคครับสองนัดนะ
หมดแล้วเหรอ ทำไมไวจัง
สองสองสอง
ไม่รู้สิพนัทอะเฮีย
ครับผม เดี๋ยวก่อนไม่สุด โอเคอ่ะมาสองนัดกด safe ลงครับ safe อยู่ด้านข้างหลังคอปืน โอเคนั่นแหละกดลงครับ โอเคครับสองนัดนะยิงนะครับอุดหูนะครับ
อะไรครับ11เหรอ
ใช่ ยิงหัวเลยนะ ตำแหน่งหัวเลย โอ้ไฟแลบเลยว่ะแรงว่ะ โอ้เป็นหัวกระสุน ยักษ์ไหล ไอเนี่ยครับอะไรนะ FMJ แต่ตะกี้ยิงแล้วรู้สึกแรงมากเลยครับโอเคครับสองนัดนะพี่เนาะ
เนี่ย
ตบนิดนึง
6 นัด
โอเค ทดสอบครับ
รถ6 นัดสุดสนาม
โอ้ไฟแลบเลยว่ะพี่
เนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
6 นัดสุดสนาม
แรงไหมพี่แรงเลย แรงมากไม่รู้ลูกอะไรก็รุ่นพี่ให้มาน่าจะปี 40 ครับกระสุนปี
จะมาเมื่อไหร่นี่
40 ดำแล้วนะครับ
ถ้าสมมติว่าอยากจะเข้ามาก็ลอง
ก็แต่หัวเป็นหัวยักษ์ไหล
ไลน์เข้าไปในกลุ่ม
ก็แรงมากครับ
แต่กลับไปทำไอ้ตัวนี้ก่อน
จะลองดู สัก4 นัดซ้ายกับขวา
กลับไปไอ้แค่เลย
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับแล้วครับพี่
สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังขอตัวเล็กมาทำงานหน่อยไอตัวเนี้ยไอ
ได้ครับได้ครับ
ตัวสี
รีวิวเหรอ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวไป ทำให้มันดูดีขึ้นหน่อยนิดนึง
ได้ครับ
ครับผม
โอเคครับ4 นัดครับ เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวนะคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว มันค้างแป๊บนึงลงข้างพี่มาดูลงปากโอ้โห
กลับแล้วพี่ตุ๊ก
ครับ
เจ้าของก็เดินมาดูเลยเห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับ พี่สวัสดี
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปากป้อนไม่เข้าพี่
นี่ว่าพี่ลุงมันอ่ะกล่องเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เอาเว้ยแล้วกูจะกลับไม่ได้กลับ
โอ้โห
ไฟมันเยอะเลยวะจะยิง
อีกแล้ว
ใครจะกลับใครจะกลับ
บริเวณหัวนะครับ
โอ้โหโดนยิงแน่นอน
มือเดียวนะครับ
กลับแล้วเลยนะ
เลย โอ้ คุณบูมแล้วไม่ได้กลับ
เข้าเอ็กเลยครับมือเดียวนะครับบริเวณหัวนะครับ
ไม่ให้กลับ เอ้าจะกลับแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนี่หมดลูกหลายกล่องเลยเนี่ย
เปลี่ยนไปมือขวานะครับ โหเหลือเชื่อเลยครับ ซ้อนรูครับ
ใจอะใจ
เดี๋ยวมาดูครับ
พี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับมือเดียวครับ เชื่อไม่เชื่อว่าปืนเขามีไว้แข่งครับ ประมาณ 12 เมตรครับ
เอางั้นเหรอ
เห็นหน้าแล้วนี่ไงหายยิงอีกแล้ว
12 นี่ครับ
มันยิงได้เหรอ
แน่นอน
แม่นไหม
โอ้โห
นี่อยากลองด้วย
แม่ง ก็ จะใช้ด้วยลูกหัวยักษ์ไหล่6 นัดข้างละ3 นัดนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับเพราะว่าก็จะพักจริงแต่ปืนเนี่ยปืนตัวถ่ายตัวปืนเนี่ยแม่นมากเลยครับสมคำล่ำลือที่เขาทำมาเพื่อการแข่งคือแปลเป็นไทยนะผมก็ไม่เคยเก่งภาษาอังกฤษคือ โค้นตัวนี้ทำมาเพื่อแข่ง โอ้สปริงแม็กก็แข็งใส่6 นัดนี่แยกเกี้ยวแล้วครับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นลูกยักษ์ไหลนะครับเป็นลูกยักษ์ไหล FMJ นะครับเป็นหัวตัดนะครับ
ผมก็ยังผมโดนผม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูเป้านะครับเป้าสะอาดนะครับ
โดนไป2 เมตรเอง
ก็จะพักเนี่ยผมยิงไปข้างละ3 นัด
มันยังไม่รู้ศูนย์ไง
ไปแล้วครับ
แต่ระยะ10 เมตรเนี่ยโอเค10 15 เมตรโอเคไง
สนามเนี่ยมันต้องยิงไกลหน่อย มันมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ก็ประมาณ10 กว่าเมตรละดูนะครับ ไปแล้วแข็งนิดนึงโอ้เวลาปลดเป็นนี้ทุกทีนะ
นิ่งไหม
แป๊บนึงนะครับ นี่ครับมันจะคาบอย่างนี้ดูครับแต่ไม่ใช่เป็นที่ปืนนะครับเป็นที่กระสุนนะครับ
โลดไปแล้ว
ครับแป๊บนึง
เพราะว่าอย่างที่เราบอกมันดีกว่าเข้าดิ
มันน่าจะมีปัญหาเรื่องการป้อน
สีเงินเขาอ่ะไม่เข้าเลยดีกว่า
โอเคเข้าแล้ว นะครับอันนี้ใช้หยอดนะครับ ใช่มือศูนย์คือแรงจริงแต่ว่าเอาไปใช้งานไม่ได้หรอกไว้ใจไม่ได้
อะไร
โอเคครับ ยิงด้วยมือขวา
ลองใหม่ลองใหม่
3 นัดนะครับ
เดี๋ยว
เอาไงครับเอายังโอเคได้ผลนะครับ ยิงด้วยมือขวานะครับ รู้สึกจะมีคราบปลอกเป็นที่กระสุนนะครับโอเคถ่ายตรงนี้ดูวิธีการคาบปลอกการแก้ปัญหาคราบปลอกนะครับปลดตรงนี้ครับแล้วก็
ไม่เอาหรอก
ดึงนะครับแป๊บนึงครับแล้วก็ค้างสไลด์นะครับ มือเดียวตอนนี้เข้า ผมเข้าเอ็กไปแล้ว โอ้โห กระสุน
อันนี้มันอยู่5 นัดเนี่ยเหรอ
ว่าแล้ว
แล้วท่านทำไมขายที่จบกันเลยนะ
ฮะ
อาจารย์กร
ถ้ายิงไม่โดน
โอเค ปลด
ไม่ใช่ทำไม
ถ้ายิงไม่โดนนอนไม่หลับ
ขายที่จบกันเลยนะหาซื้อไม่ได้
ครับผม โอเคครับ
ยิงอะไรวะ
ครับโอเคเดี๋ยวใหม่ครับนี่ครับ ตอนนี้ปืนใหม่แข็งทุกอย่างสกาย สปริงของแม็กก็แข็ง ครับโอเคครับต่อเป็นมือขวานัดที่สอง
ถ้าแรงสูงหน่อยดิ เล็ก
มือขวานัดที่สาม เป็นที่กระสุนครับ แม่กระสุนแรงครับ แต่ว่า ไม่มันเลย ครับ
เนี่ยครับผมที่บอกว่าเอาแค่นี้ก่อนไง ลอง
โอเคมือขวานัดที่สาม
ดูก่อนสูง แค่ไหน
นัดที่สามหลุดแต่สองนัดแรกเกาะที่ X นะครับ เปลี่ยนเป็นมือซ้ายครับ
มันอยู่แค่ไหนอ่ะ
โอ้แย่เลยพี่
เขาผมมองว่ามันสูงอยู่นิดนึง
เจาะไหนกระสุน ไปว่าเขาก็ไม่ได้เนาะ กระสุนแรงครับเป็นกระสุนของรุ่นพี่นายตำรวจนะครับ ให้มานะครับ เป็นผู้กำกับให้มา
เอาห่อผ้าขม้ากลับบ้านแล้ว
แต่ว่าแรงมากน่าจะเป็นกระสุนของหน่วยราชการแต่ว่าปัญหาคือ
อย่าไปไล่ให้เขากลับ
ปัญหาคือยิงแล้ว
ถ้ามาช้าอีก5 นาทีสมัยจันทร์ปุ๊บก็ต้องย้อนรถกลับมาอีกแล้วแหละ
การป้อนอ่ะน่าจะติดบ่าตรงนี้ครับ โอเคยิงด้วยมือซ้ายครับ ยิงด้วยมือซ้ายนัดที่สอง ปืนลงยิงด้วยมือซ้ายนัดที่สาม แม่นมากครับ แม่นแบบไม่รู้ร้องเพลงอะไร เจ้าของบอกซื้อมา140,000ผมยิงมือเดียวแบบไม่ได้เล็งนะ เสียบเข้าไปเฉยๆผมไม่ใช่เซียนนะครับ ดูเองครับมือขวา มือขวามือซ้ายครับแล้วมือขวาเนี่ยมันหลุดไปเพราะมันเสียสมาธิเพราะว่าปืนมันขัดลำไอตัวกระสุนน่ะมันตรงเนี้ยครับบ่ากระสุนเนี่ยมันเกี่ยวมันทำให้เราเสียสมาธิแต่นี่เป็นการยิงเร็วซ้อนโอ้โหมันแบบ ยังไม่เห็นปืนอะไรทำได้ขนาดนี้เลยครับโอเคครับ ทีนี้ของพอดีลูกตัวเนี้ยมันเป็นยักษ์ไหล่ของพี่นายตำรวจให้มายิงแรงครับไฟออกปากกระบอกแต่ว่ามันติดตอนนี้ พี่ชัยก็จะใช้ลูกหัว MJ เป็นหัวมนนะครับเป็นตัวนี้นะครับที่จะยิงนะครับกี่นัดพี่
3 นัด
สามนัดครับ
อ๋อทำไมรัวโดนอ่ะ
ที่4ใน
โดนแล้วพี่โดนแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้ว
สุดยอดแต่การป้อนของ FMJ เนี่ยก็ ไอหัวมนเนี่ยก็จะแน่นอนกว่าไอตัวนู้นผมป้อนแล้วติดครับผมประมาณนี้ครับ มีลูกแล้วยิงได้เลยปลดเทปตรงนี้ออกครับโอเคพร้อมยิง
โดนไป 3 เมตรเลยนะเจ๊งอ่ะ
ตรงไหนครับกลางใช่ไหม
5 เมตรอ่ะ
โอเค ผมนอนหลับแล้ว
คุณดู ไปสนาม
โหแรงมากเลยครับลมตีหน้าผมเลย
สนามไปก่อน
โอเคเดี๋ยวหยุดก่อนครับ โอเคลองใหม่ครับ ไม่ต้องแล้วครับเตรียมยิงเลย
จะรัวเลย
โอ้ย recoil ปืน เหลือนี่ขนาดว่าปืนใหม่ที่สปริง recoil แข็งนะครับถ้าเป็นปืนแต่งเนี่ยยิงลูกนี้ไม่ได้เลยจะกระแทกมือมากตัวนี้สปริง recoil รับแรงไว้เยอะแล้วครับโอเคครับ พี่ขอดูขาหน่อยได้ไหมขาเป็นไรนะขาเจ็บแบบนี้
ขาเจ็บขา
ข้างไหนครับพี่
เจ็บข้างขวาข้างขวา
ข้างขวาพี่ไปทำอะไรมานะ
กินเสือเยอะ
กินเสือเอาเลียนแบบผมอีกแล้วกินเสือแล้วไหลถลายทะเลือก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาลองโคนะ
ครับครับโอเคครับ
ใหม่ล่าสุดเพิ่งมาสนามวันแรกนะ
ครับ competition ครับเพิ่งเข้าสนามครับก่อนยิงต้องฉีดน้ำมัน กับลูกหัวยักษ์ไหล่นะพี่ดูได้
ยักษ์ไหล
จะป้อนยากหน่อยจับปืนให้มั่นนะครับลูกยักษ์ไหล่จับปืนไม่มั่นนี่พัดค้างเลยเพราะมันเป็นที่ปืนลูก เป็นที่ลูกนะครับไม่ได้เป็นที่ปืนเขาดีมาก
เป็นที่คนด้วย
ครับ เขาถ่ายขายทีได้ไหมข้างนี้นะพี่ อ๋อครับผมอ่ะครับผม จัดกระดูกโอ้ยว้าย FC ก็เครื่องเลยนะจัดกระดูกเดี๋ยวนี้เป็นกันทั้งสนาม ยิงเลยครับ เดี๋ยวนะพักแป๊บหนึ่งปืนเข้าไม่สุดครับเดี๋ยวพี่โชว์ปืนเข้าไม่สุดหน่อยพี่ปลดแม็กก่อนครับ โอเคไปแล้วสุดแล้วสุดแล้วยิงได้เลย
เป็นพ่อลูกพี่
เป็นที่ลูกครับยักษ์ไหล่มัน
เห็นไหม
เป็นไงรู้ถึงความแรงนะครับ
เห็นไหมสอนเลยเห็นไหมเห็นไหม
เข้าวงกลมดำเอ็กครับ
เห็นไหม
โอ้แรงมากเลยครับ
โอ้สอนสามเลย
และโอเคแล้วพี่มอนก็ไม่ได้เล็งไว้นะครับปืนลงแล้วขึ้น ยืนยันว่าเขามีความสามารถครับหมดแล้วครับพี่ ของพี่นี่คือปืนลงมาก่อนแล้วกลับขึ้นไปแนวใหม่ไม่ใช่ว่าจับค้างไปแล้วยิงมันเคยมี
ใช่
FC คนหนึ่งมาบอกว่า
ของแท้เลยอ่ะ
มี FC บอกว่าทำไมพี่ไม่ค้างปืนได้ยิงให้หมดอีกหากระสุนแพง
ต้องอีก3 เมตรไหม
ก็เรื่องของพี่อะครับโอเคอ่ะครับผม
แต่พี่จ่ายตังค์
ครับครับผมครับผม
นี่ลูกนี้นะ
ครับลูกผัวยักษ์ไหลครับ
หัวยัก
ครับเป็นลูกของน่าจะเป็นส่วนราชการนะครับโอเคได้ครับ
ไหล
ยักษ์ไหลเนี่ยพี่ยักษ์ไหลดูดิ
อ๋อ
ทีละข้างอะไม่ใช่พี่
มาถึงแม่นเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ลูกกระสุนยักษ์ไหล <laughs> เขาเรียกยักษ์ไหลคือ
เอ้ามาถึงแม่นใช่ไหม
มาถึงแม่น
ไม่ใช่ครับ คือถ้ายักษ์ไหลเนี่ยมันก็หายไปตรงนี้หน่อยนึง เขาเลื่อนแล้วเขาเลื่อนแล้วเขาไม่พอใจสิ่งนั้น มีเป้าใหม่ไหม
ไม่เป้านี้นะ
ครับผม
ฝั่งนี้นะ
ครับ
ฝั่งนี้
ไม่เอา
3 นาฬิกา
กลับมาก่อนได้ไหมเอาเมจิกไหมเอาเมจิกไหม
13 นาฬิกา14 นาฬิกา
3 นาฬิกาเลข3ฝั่งเนี้ยครับ
ฝั่งสีดำนะ
ครับสีดำ
ฝั่งนี้
ริมนี้ขวาสุด
ฝั่งบนนะ
ครับ FC บอกพี่คุยนานไม่ยิงสักที โอเคเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวพี่มันเกี่ยวกับขาไหมพี่ วันนี้ขาเจ็บจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะเกี่ยวไหม
ใช่ใช่
ยิงปืนเกี่ยวขาไหมไม่เกี่ยวนะ นอนยิงก็ได้ขาไม่เกี่ยวโอเคครับผม
ต้อง
น่ะมันจะเสียสมาธิไหมเนี่ย โอ้เสียง ลำกล้อง ลำกล้องเขาดีด้วยครับ
อุ้ย
เห็นไงพี่
เข้าเลยอ่ะ
เข้าไปเกาะอยู่ที่เดี๋ยวผมดูหน่อย
ไม่มันมีตอนสุดท้ายเนี่ยเกือบไอ้นี่ไง
พี่ลากมาพี่ลากมา
นี่ไงตอนสุดท้ายเนี่ย
เนี่ย เกือบเข้า X เลยเห็นไหม
อันนี้เป็น
นะแล้วสุดท้ายอ่ะเกือบเข้ากลางเลยอ่ะ
เกือบเข้า X อ่ะ
นั่นแหละ
เป็นปืนที่เพิ่งเข้าสนามมาปืนชี้
เนี่ยเออนั่นแหละนั่น
นะครับ
นี่
แหละนั่นแหละ
แบบนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเคนะครับพี่เนตร
ผม
แท้
มาต่อคิวเลยพี่เนตร โอเคปลด safe ครับ
เดี๋ยวลง YouTube อ๋อเดี๋ยวเขาลง YouTube อยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว
โอเค งั้นผม
โอ้แม่นว่ะผมยิงไป
ยิงตรง เป้าที่วงไว้ใหม่3 นาฬิกานะครับ
รอบแรกแม่งเข้าตรงกลางเนี่ยซ้อนกันเลยอ่ะ
มันยิงเสมอเลย
เออศูนย์มันสวยอ่ะ
ปืนมันแม่นเป็นทำมาแข่ง
ผมไม่ต้องเล็งมาก โอ้ลืม
โอ้
โอ้เข้ากลางเลยว่ะ
โห มั่นเนี่ย
ลืม
โอ้เกาะกลุ่ม
ถือว่าสวย
อยู่ตรงเนี้ย3 นาฬิกาครับ
โอ้โห
ไม่ไปเลย
เดี๋ยวด้วยเลยครับปลด safe ก่อนครับ เอ้ย จากกระดูกจากกระดูกเดี๋ยวพี่ตรงไหน
ฮะ
เป้าล่างนะ
น้ำเงินอะ
น้ำเงินล่างครับโอเค โอ้ไฟออกปากก็บอกเลย
ล่างไปพี่ล่างไป
ปืนเขาราคาเป็นแสนเลยนะพี่
เห็นไหม
เอาขึ้นอีกขึ้นอีก
เห็นไหม
ทำปืนราคาเป็นแสนเลย หมดแล้วครับ
มันเคืองพี่มันเคือง
มันเครื่อง
จัดไหม
ก็จะไปไอ้นี่อยู่
โอเคปล่อย
ไปอะไรวะไอ้22
โอเค แผลเดิม ปืนเขาบอกแสนกว่านะพี่
จะเข้าแล้ว
โอ้ยแรง เป็นไงพี่
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
โมโห
ไม่เคืองแล้ว
แรงไหมล่ะ
เดี๋ยวรูดมารูดมารูดมา
อยากว่าไม่เข้าปืนเขาหลายราคาเป็นแสนยิงเข้าจุดกลางเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเคเขาลากมาดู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 
เนี่ย เนี่ย
ลากมาดูปืนชี้ปืนชี้ปืนชี้
เนี่ย
โอ้
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โหเว้ยร้อยรูไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย3 เมตรเนี่ย
7-8 เมตรนะราคา7 เมตรก็
แล้วหาว่าปืนไม่แม่น
ไม่ธรรมดานะ
มาเนาะ
ปืนไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงยอมรับยอมรับผมยิงมือเดียวผมยิงมือ
ธรรมดา นั่น
ไม่เสร็จพอเสร็จปุ๊บ
เดียวเข้าเอ็กหมด
อ๋อ
โอเคครับครับผม
เนี่ย
นั่นแหละ
เห็นไหม
โอเคครับเขาก็อยากลองสุดสนาม Colt Competition .45 ครับผมเพิ่งเข้าสนามมาวันนี้วันแรกครับผม
ดูโค้ดนะ สุดสนาม
ครับผม
25 เมตร
ครับยังยิงได้สัก10 กว่านัด20 นัดประมาณนี้
แรงไหม
นะครับ
เดี๋ยว โอ้
พี่ยิงปืนเป็นไหมครับต้องบอกเทคนิคไหม โมโหมากเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวหั
กำลังจะง้างเลย
นปืนมาถามว่าจะยิงยังไง
ไปไหนวะ
หัวนะหัวนะ แรงจริงครับยอมรับกระสุนตัวนี้แรง
ต่ำไปหรือเปล่าวะ
แรงมากเลยครับ หมดแล้วครับเอามาดูไหมพี่
ดูดิ
หมดย่างของผมอะ
แรงกล่องนั้นน่ะ
โดนหัวเลยเห็นไหมน่ะ
โหเดี๋ยวเชื่อว่า
เห็นไหม
สาม ของผมสาม
พี่ลองยัง
ได้
ลองยังเลยลองเลย
ดูขานะครับ
ออกมาเลย
ขานะครับดูขาเขานะครับ
ลองเลย
พี่มอนตะกี้ถ่ายตอนเดินได้ FC ดูได้ไหม
นะ
ได้นะ <laughs> นี่นะครับนี่ คือว่า <laughs> ขานะที่ยิงเข้าในขานะขนาดขาเจ็บนะ พี่เนตต่อผมขอให้ดูว่าเขาขาเจ็บจริงเดี๋ยว FC เขางง สุดสนามนะครับจัดกระดูกเรียบร้อย โอ้ยเสียง เป็นไงพี่ feeling การยิงต่างๆวิจารณ์หน่อยวิจารณ์หน่อยปืนเพิ่งเข้าสนามวันนี้มาแล้ว
นิ่ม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 ครับผม
ครับนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับลูกยักษ์ไหลจะเกิดปัญหาครับผมแป๊บนะผมกดก่อน เนี่ยเห็นไหมพี่เนตเห็นไหมพี่เนตไปดูดิ
จ๋า
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ติดเหรอพี่
ติด
ติดตรงยักษ์เหรอ
ใช่ยักษ์ไหลติดตลอด
แสดงว่าลูกไม่ดีเด็
ใช่เดี๋ยวผมถึงได้มายิงเล่นหมดนะ ค่าแรงผมอะเอามายิงเล่นหมดเลย เขาบอกแล้วมันติด
ธรรมดายิงเล่นมัน
พี่เนต เขาก็งงว่าทำไมต้องป้อนเขาก็งงประเทศไทยจะงงยังไงเนี่ยเข้าไปแล้วเพราะว่าถ้ามันมีคราบสกปรกด้วยแล้วตัวมันยักไหลด้วยยิ่งไปกันใหญ่
เออ
โอเคนะยิงด้วยมือซ้ายนะครับตรงกลาง
โว้ โอ้
มือนะครับนัดที่สอง
มาโดน
เหมือนเดิมเห็นไหมป้อนไม่เข้าเนี่ยมีปัญหาว่าลูกนี้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ
เป็นที่คนยิงหรือเปล่ามันขย้อนหรือเปล่า
ไม่โอ้โห นอนเต็มที่ โอเคครับยิงด้วยมือขวาอีกทีหนึ่ง เข้าดีนะครับผมยิงเร็วตรงคอเรียงอยู่3นัดนะครับตรงคอก็ไม่เยอะครับโอเคครับ พี่ใช้จะ
เอาแค่เอาที่เอาแค่
ทดสอบ ยิงขวดน้ำครับ
เอาสิ โอ้
มาสุดท้ายต้องเล่นให้ มาสุดท้ายต้องเล่นให้มันเร็วให้ทันพวก
แล้วสุดท้ายโดนไปสองกล่องแล้ว
สุดท้าย
โอเคครับแรงครับ ปืนแม่นมาก ดึง เข้าไหม
มันไม่โดนอ่ะ
อ๋อไม่เข้าเนาะ โอเคครับ
ท่านมอส ไม่โดนอ่ะเครื่องอ่ะ
ดึงพี่ดึงใหม่พี่ดึงใหม่ดึงก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
นี่ไง
ดึงก่อนดึงก่อน คนป่วยก็เงี้ยครับก็กินยากินอะไรทีก็ มัน เข้าตรงคอตรงบริเวณตรงคอ ติดกันครับเอามาดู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 โอ้โห เพิ่งรู้ว่าแม่น
โคตรแม่นเลยอ่ะ
นู่นไปซื้อมาเด็กกระสุน <laughs> เมื่อกี้ผมวางไว้พี่24 นัดพี่จะมาทำท่างงๆผมได้ไง
นี่
อ่ะโอเค2 รูติดครับระยะประมาณเกือบ10 เมตรนะครับประมาณนั้นโอ้โหแม่นมากเลยครับนี่ขนาดไม่ได้นี่นะ
ตรงคอพอดี ไม่ได้ประณีตนะมาก
โอ้อันนี้ก็ต้องจัดเพิ่มไหม
ของเขาดีอ่ะ จัดเพิ่ม
เนาะ โดนแล้วอย่างเงี้ยโดนแล้วยิงแล้วติดอ่ะปืนเนี่ยถ้าไปยิงปืนคนอื่นแล้วเราจะเกิดอาการเสพติดปืนครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ของดีอ่ะ
จากถ้าที่ยิงมาเนี่ยผม มันแล้วแต่ผู้ยิงนะครับแล้วก็อย่างคือกระสุน
ถ้าไปรอนะ
ยักษ์ไหลเนี่ย
มันหาย
มันทำให้เสียสมาธิมากเลยตัวเนี้ย คือเวลาป้อนนะมันมีปัญหาตอนป้อนนะครับเนี่ยดูเนี่ยลูกยักษ์ไหลอ่ะเวลาป้อนนะบางทีมันติดมันสร้างปัญหา สร้างความสับสนนะครับแต่ถ้ากระสุนแบบนี้มันจะป้อนง่ายนะครับก็สร้างความสับสนผมก็เลย แต่ถ้าผมยิงอ่ะมันแม่นทั้งมือเดียวทั้งสองมือเข้าดีมากสมกับเป็นที่เป็นปืนแข่งนะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดูทรงเข้าใหม่ดูเรียบร้อยดีศูนย์เขาเล็งง่ายนะครับถ้าใครซื้อมาก็ไม่ผิดหวังนะครับราคา แพงอยู่เหมือนกันแสนกว่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสวยงามนะครับ
มีหมายเลขหมาย
ก็คมดีนะครับมาดูกับ ตัวดั้งเดิมนะครับตัวดั้งเดิมนะครับ ก็เรามาเทียบดูนะครับอยู่ที่ชอบครับแล้วก็อยู่ที่งบนะครับถ้ามีงบก็ตัวนี้ ก็แม่นมากนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดั้งเดิมเกรดก็สู้กันไม่ได้นะครับ การยิงกันอะไรก็สู้ต้องยอมรับอ่ะตามเกรดอ่ะโคนเขาก็แม่น แม่นมากเลยครับไม่รู้จะมากขนาดนะครับก็ถ้าแฟนคลับคนไหนก็ ลองดูนะครับลองจัดดูครับส่วนด้ามอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นด้ามยางบางๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อันนี้มาดอกเดียวเหรอ
โอเคนะครับ
เพราะงั้น